สวัสดีครับหลายคลิปที่ผ่านมานะครับแอดมินพูดถึงกลุ่มต่างๆในพม่าก็เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานบริบทของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันก็มีความเกี่ยวพันกับประเทศไทยนี่ไม่น้อยนะครับมุมมองหรือว่าทัศนคติเกี่ยวกับพม่านี่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งเราต้องยอมรับว่าการรับรู้ของเราพม่าก็คืออริเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแต่มันก็เป็นเรื่องราวในอดีตเท่านั้นนะครับบุเรงนองตะเบงชิเวตี้หงสาวดีคือชื่อที่เราคุ้นเคยเราคิดว่านี่คือพม่าแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือมอญต่างหากนะครับชาติพันธุ์มอญเคยมีความยิ่งใหญ่ในอดีตอยู่ช่วงเวลาหนึ่งอาณาจักรมอญนี้กว้างใหญ่มากศูนย์กลางอยู่ที่กรุงหงสาวดีนะครับสุโขทัยพิษณุโลกอยุธยาก็เคยอยู่ภายใต้อำนาจของมอญทั้งนั้นรวมทั้งเผ่าพม่าก็อยู่ภายใต้อำนาจของมอญเช่นกันนะครับรามันก็คือชื่อที่เรียกคนมอญอาณาจักรมอญอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสารวินและก็แม่น้ำสะโตงอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งเอกสารจากจีนและก็อินเดียเนี่ยจะเรียกดินแดนนี้ว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับอาจจะมาจากความนิยมในทองคำที่เกือบทุกอย่างเนี่ยจะทำด้วยทองคำอันนี้บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองได้ดีนะครับมอญมีเชื้อสายใกล้ชิดกับอินเดียมาจากอินเดียแล้วก็มาตั้งอาณาจักรบริเวณอ่าวมอตมะส่วนพม่านี่อยู่ด้านบนนะครับเชื้อสายนี่ใกล้ชิดกับทิเบตมีความต่างกันอยู่ เป็นธรรมชาติของอาณาจักรนะครับอ่อนแอก็แพ้ไปผู้ชนะ10ทิศแน่นอนว่าต้องมีศัตรู10ทิศเช่นกันนะครับในระหว่างที่มอญมาตีกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสรรพกำลังส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้แล้วก็สามารถตีกรุงศรีอยุธยาได้นะครับในขณะเดียวกันพม่านี่ตลบหลังมอญแล้วครับเข้าตีกรุงหงสาวดีแม้ว่ามอญจะยึดอยุธยาได้แต่ก็ต้องรีบกลับไปต้านพม่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปไม่ทันนะครับพม่ายึดหงสาวดีได้สิ้นชาติก็คือบทสรุปของมอญหงสาวดีนี่ถูกทำลายยับไม่เหลือแม้แต่ชื่อแล้วครับปัจจุบันนี้หงสาวดีก็คือเมืองพะโคจนพม่านี่ยึดมอญได้อะไรที่เป็นของมอญก็เป็นของพม่าไปคนมอญอพยพมากรุงศรีไม่ใช่น้อยนะครับจนถึงรัชกาลที่1จากที่เคยรบกับมอญเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมารบกับพม่าพม่านี่พยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับต่อมาตะวันตกเริ่มเข้ามาพม่าเจอศึกหนักเลยไม่มายุ่งกับรัตนโกสินทร์อีกยุ่งกับการจัดการภายในจนพม่านี่เสียกรุงพม่าอยู่ภายใต้อังกฤษเลยครับเขตแดนภายในพม่าถูกกำหนดพม่าไม่ลืมที่จะกดมอญเอาไว้และชนชาติอีกชนชาติหนึ่งที่เป็นอริกับมอญก็คือกะเหรี่ยงนะครับซึ่งก็มีชายแดนอยู่ใกล้กันและก็กะเหรี่ยงเนี่ยสนิทกับอังกฤษนี่เป็นพิเศษเมื่อมีการแบ่งเขตแดนกันเนี่ยกะเหรี่ยงก็ได้ดินแดนเพิ่มขึ้นมาจากเดิมแน่นอนครับเอามาจากดินแดนของมอญนั่นเองจากอาณาจักรยิ่งใหญ่ของมอญในอดีตเนี่ยแบ่งออกมาเป็นรัฐมอญแล้วเหลือนิดเดียวนะครับแม้แต่กรุงหงสาวดีเดิมก็ไม่ได้อยู่ในรัฐมอญ เมื่ออังกฤษให้เอกราชนะครับรัฐมอญนี้ก็พยายามทวงพื้นที่คืนแน่นอนว่าไม่ได้โจทย์ก็คือกะเหรี่ยงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพม่ายังคุมรัฐมอญอย่างหนักอาจจะเนื่องด้วยเรื่องราวในอดีตนะครับ รัฐมอญก็เหมือนกับทุกรัฐนะครับมีองค์กรและก็กองกำลังปัจจุบันเนี่ยองค์กรของรัฐมอญก็คือ NMSP นะครับหรือว่า New Mon State Party กองกำลังก็คือ MNLA หรือว่า Mon National Liberation Army พยายามต่อสู้กับพม่าแล้วครับแล้วก็มีการเจรจาจุดยิงหลายครั้งนอกจากมอญจะรบกับพม่าแล้วนะครับมอญเนี่ยยังกระทบกระทั่งกับรัฐกะเหรี่ยงเป็นประจำเนื่องจากพื้นที่นี้ทับซ้อนกันกองกำลังของมอญมีไม่มากนักหลัก 2,800 นายนะครับการสู้รบส่วนใหญ่ของมอญก็คือกับกะเหรี่ยงไม่ใช่กับพม่าปัจจุบันนี้ประชากรของมอญในพม่ามีประมาณ2ล้านกว่าคนนะครับมอญอยู่ในไทยก็เยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในบรรดาชาติพันธุ์ในพม่าเนี่ยมอญน่าจะแข็งแกร่งสุดถ้าดูจากประวัติศาสตร์แล้วก็ที่ตั้งนะครับแต่ไม่ใช่มอญเนี่ยแข็งแกร่งน้อยกว่า DKBA หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธด้วยซ้ำอันนี้ไม่ต้องถึงมือของ KNU หรือว่าสหภาพกะเหรี่ยงเลยนะครับพญาหงส์อย่างมอญก็เหมือนกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต หลังจากที่มอญเนี่ยเสียเมืองให้กับพม่านะครับก็ถูกตัดตอนกดไว้มาโดยตลอดจนมาถึงปี 2367 อังกฤษนี่เข้ามานะครับมอญให้ความร่วมมือกับอังกฤษรบกับพม่าด้วยความหวังที่ว่าอังกฤษจะให้มอญเป็นผู้นำของอาณานิคมพม่าเป็นการล้างแค้นพม่าในตัวนะครับ ตอนนั้นมอญรวบรวมไพร่พลชาวมอญหลายแสนคนที่อพยพมาไทยนี่กลับไปนะครับหวังล้างตากับพม่าภายใต้อังกฤษอังกฤษให้คำมั่นสัญญาในการฟื้นฟูอาณาจักรมอญหงสาวดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งมวลมหาประชาชนมอญกลับไปด้วยความหวังนะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นมาอยู่รวมกับชาวอังกฤษถึงขั้นมีการเรียกที่นี่ว่า Little England นะครับแต่ว่าสัญญาก็คือสัญญาอังกฤษไม่ทำและมันไม่เคยเกิดขึ้นและหลังจากที่อังกฤษให้เอกราชกับพม่าแล้วนะครับชาวมอญที่มีอยู่บางส่วนอพยพไปอังกฤษบางส่วนไปออสเตรเลียทำให้เหลือชาวมอญไม่มากนักนะครับคนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปผู้นำมอญนี่ขอแยกตัวจากพม่าปกครองตัวเองพม่านี่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับส่งกองทัพมาเป็นคำตอบเกิดสงครามกลางเมืองมอญก็ต้องเจรจาสงบศึกแล้วครับ ทำให้มอญสายแข็งนี้ไม่พอใจแล้วครับแยกตัวมาตั้งพรรครัฐมอญใหม่หรือว่า NMSP ก็มาจาก New Mon State Party ในปี 2505 ทางตะวันออกของรัฐนะครับมีกองกำลังแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติมอญหรือว่า MNLF ก็มาจาก Mon National Liberation Front แน่นอนว่ามีการกระทบกระทั่งกับกะเหรี่ยงเพื่อควบคุมการค้าชายแดนไทยนะครับรัฐมอญเป็นรัฐที่สำคัญนอกจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยที่ตั้งเศรษฐกิจทำให้พม่าควบคุมหนักเลยมีกองกำลังไม่ใหญ่มากนัก แต่ก่อนพื้นที่ของกองกำลังมอญจะอยู่แถวด่านเจดีย์3องค์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียให้กับพม่าไปแล้วนะครับด้วยความที่มีกำลังไม่มากนักเนี่ยรัฐมอญก็พยายามเจรจากับพม่าและกองกำลังของมอญพยายามชิงพื้นที่การค้ากับกะเหรี่ยงมากกว่าในตอนนี้นะครับการเป็นรัฐปกครองตัวเองก็เป็นไปได้ยากด้วยความยิ่งใหญ่ในอดีตของกรุงหงสาวดีความยิ่งใหญ่ของบุเรงนองเนี่ยทำให้มอญพยายามรักษาวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้นะครับไม่ให้พม่าเนี่ยกลืนหรือว่าลบออกไปเป็นสิ่งที่ต้องทำและเป็นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้แหละครับรัฐมอญนี่ตั้งโรงเรียนสอนภาษามอญสอนประวัติศาสตร์มอญให้กับนักเรียนนอกจากภาษาพม่าไม่งั้นแล้วเนี่ยสูญหายแน่ๆนะครับการต่อสู้ทางการเมืองก็ดำเนินต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของมอญผู้ชนะ10ทิศผู้พิชิตกรุงศรีอยุธยาแล้วครับแต่ว่าปัจจุบันนี้แทบไม่เหลือร่องรอยความยิ่งใหญ่เหลือไว้แต่เพียงตำนานแล้วครับพญาหงส์ไร้บัลลังก์น่าจะใช้กับรัฐมอญได้